ข่าววันนี้รัฐบาลอยากให้บ้านเมืองสงบสุขเลยเตรียมนิรโทษกรรมให้คนยึดสนามบินปิดทำเนียบยึดราชการกลางวันแสกๆแต่คนโพสต์เฟซโดนหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้สิทธิ์แม้แต่จะขอ เฮ้ยแต่ละคนบอกว่าตัวเองเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแต่แยกแยะไม่ได้ว่าอะไรควรไม่ควรกูละนายพี่ๆที่บุกสนามบินตอนนั้นโอ้โหมีทั้งธงมีทั้งหมวกและนกหวีดแต่ไม่เป็นไรวันนี้รัฐจะล้างผิดให้ด้วยความปรองดอง โอ้โห แบบนี้เงินห้าร้อยล้านที่สร้างความเสียหายให้สนามบินก็ไม่ต้องจ่ายนะสิร่างของพรรคประชาชนก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้นิรโทษกรรมเหมาเข่งต้องตั้งกรรมาธิการมาดูรายบุคคลแล้วหลายๆคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้ที่อยู่ในคุกอย่าบอกนะว่าพวกท่านไม่รู้เลยว่าหลายๆคนไม่ควรแม้จะเฉี่ยวไปใกล้คุกด้วยซ้ำก็นั้นล่ะถ้าอยากให้สังคมดีจริงนิรโทษกรรมต้องมีความเท่าเทียมสมเหตุผลไม่งั้นก็เหมือนยกโทษให้คนปิดประเทศแต่จับคนที่นั่งเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอยู่หน้าคอมเลอบ้านเมืองจะสงบสุขได้ไงถ้านิรโทษกรรมแค่พรรคพวกแต่เยาวชนอนาคตของชาติไม่คิดแม้จะชายตามองสมัยนี้ digital footprint มีนะครับผมอยากเห็นจริงๆว่าอีกปีกว่าๆคุณจะหาเสียงยังไงจบนะ